โอเค สวัสดีครับ วันนี้มีน้องคนหนึ่งนะครับ ถามเข้ามาว่า เขาใช้รถแล้วเนี่ย แล้วล้อหลังเขาเนี่ย เวลาขี่ไปนานๆแล้วมันร้อนนะครับ เขาถามว่ามันผิดปกติไหมนะครับ ผมก็เลยถามเขากลับไปว่า รุ่นอะไร เขาก็บอกว่าเป็นรุ่นปี 2022 เป็นตัวธรรมดานะครับ ก็คือตัว standard นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปนะครับ บอกถึงสาเหตุว่าทำไมมันถึงร้อนนะครับ ก็คือตัว standard เนี่ยมันเป็นดรัมเบรกนะครับ มันไม่ใช่ดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกกับดรัมเบรกเนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็อยากจะบอกกันว่าที่มันร้อนอ่ะมันคือเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าดรัมเบรกอ่ะมันจะอาศัย ดุมล้อนะครับ ก็คือแกนล้อนั่นแหละ แกนกลางของล้อนะครับ โครงสร้างของล้อ แล้วก็ผ้าเบรกอ่ะ เวลาเรากดเบรกนะครับ ผ้าเบรกมันก็จะถ่างออก แล้วก็มาเสียดสีนะครับ กับตัวล้อนะครับ ทำให้ล้อหมุนช้าลง ก็คือเป็นการเบรกนะครับ มันก็เลยทำให้ความร้อนอ่ะสะสมนะครับ สะสมทุกครั้งที่เบรกนะครับ แล้วก็มันก็จะแผ่กระจายมาที่ตามล้อแม็กนะครับ แต่ตาม ก้านแม็กนะครับ รวมไปถึง ยางข้างในด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นดรัมเบรกนะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นเบรกนะครับ ทีนี้ไอ้ข้างในเนี่ยถ้าใครไม่เคยแกะดูอ่ะ มันก็จะไม่เห็นนะครับ แต่ว่า เวลาถอดล้อออกมาเราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็น เหมือน เป็นบล็อกอะนะครับ เป็นวงกลมนะครับ แล้วเบรกมันจะถ่างออกเพื่อเสียดสีกับ ตัว ล้อใช่ไหมครับ พอเสียดสีปุ๊บล้อมันก็จะหมุนช้าลงก็เป็นการเบรก แต่ทีเนี้ยพอมันทุกครั้งที่มีการเสียดสีนะครับ มันก็จะเกิดความร้อนนะครับ ความร้อนก็จะถูกถ่ายออกมานะครับ ตามแกนล้อนะครับ ถ่ายออกมาตามก้านแม็กนะครับ ตามนี้จนถึงวงล้อ ถ้าเรายิ่งเบรกเยอะมันก็ยิ่งร้อนนะครับ รวมถึง บางทีก็จะมาถึงเนื้อยางด้วยนะครับ สังเกตว่าถ้าเราวิ่งทางไกลนะครับ บางครั้งยางหลังเนี่ยจะร้อนกว่ายางหน้า ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้น้องเขาก็เลยถามต่อว่า แล้วดิสเบรกเนี่ยมันดีกว่าดรัมเบรกไหม ก็คืออย่างตัว ABS เนี่ยนะครับ จะได้ข้างหลังเป็นดิสนะครับ ข้างหน้าเป็นดิสเหมือนกัน แต่ตัว standard ก็คือจะได้เบรกหน้าเนี่ยเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมแบบของผมนะครับ ทีนี้ก็ต้องบอกกันว่าไอ้ดิสเบรกเนี่ยมันก็คือ มันช่วยให้เบรกเนี่ยแม่นยำนะครับ ถามว่า เบรกระหว่างดิสกับดรัมเนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับ มันก็พอๆกัน มันมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีนี้ ไอ้ตัวดิสเบรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าข้อดีของมันคือมันเป็นเบรกที่เป็นระบบเปิดนะครับ ระบบเปิดก็คือมันดูแลรักษาง่ายนะครับ บำรุงรักษาการล้างการอะไรไม่อมฝุ่นไม่ คือไม่จุกจิกอะนะครับ <coughs> แต่ว่าดรัมเบรกอะมันเป็นเบรกระบบปิดนะครับ ข้อดีข้อเสียก็คือเดี๋ยวมาไล่ให้ฟัง ดิสเบรกเนี่ยเอาผมเอาที่ดรัมเบรกก่อนละกันเพราะว่าเอาจริงๆแล้วดรัมเบรกมันเกิดมาก่อนนะครับมันเกิดมาก่อนดิสเบรกหลายปีเลยนะครับข้อดีของดรัมเบรกนะครับคือกำลังเบรกอ่ะมันจะดีกว่านะครับในน้ำหนักที่เท่ากันนะครับ ผมอยากให้ลองไปดูรถกระบะหรือรถบรรทุกส่วนใหญ่ เบรกหลังจะเป็นดรัมทั้งนั้นนะครับ จะเป็นดรัมเพราะว่ามันให้หน้าสัมผัสในการเบรกที่เยอะกว่าดิสเบรกนะครับดิสเบรกเนี่ยมันจะมีผ้าเบรกอยู่แค่ประมาณ3นิ้วนะครับส่วนดรัมเบรกอ่ะมันจะเป็นแถบผ้าเบรกบนล่างเลยนะครับมันจะให้กำลังการเบรกที่ ค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับข้อดีของมันคือกำลังเบรกดีกว่าเป็นระบบปิดนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเข้าไปนะครับทำให้ผ้าเบรกอ่ะไม่สึกหรอไวนะครับ ราคาถูกนะครับนั่นคือข้อดีของมันส่วนข้อเสียของมันก็คือมันจะดรัมเบรกนะครับมันจะสะสมความร้อนง่ายกว่านะครับเพราะมันเป็นระบบปิดนะครับ การเบรกมันไม่แม่นยำไม่ทันใจเหมือนดิสเบรกนะครับแล้วก็ การบำรุงรักษาที่ยากกว่าดิสเบรกนะครับ อันนั้นก็คือข้อเสียของมันนะครับส่วนดิสเบรกนะครับดิสเบรกเนี่ยมันเกิดมาทีหลังดรัมเบรกเนี่ยหลายปีเลยนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้การพัฒนามันพัฒนาอยู่ที่ดิสเบรกนะครับเขาพัฒนานั่นนู่นนี่ไปเรื่อยๆนะครับส่วนดรัมเบรกอ่ะมันก็หยุดพัฒนาไปแล้วนะครับก็คือดรัมเบรกทุกวันเนี่ยใช้เทคโนโลยีเดิมๆเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วนะครับส่วนดิสเบรกอ่ะมีการปัจจุบันเนี่ยมีการใส่ ABS ใส่นั่นนู่นนี่เข้ามานะครับ ในดิสเบรกนะครับข้อดีของดิสเบรกนะครับก็คือมันช่วยลดความร้อนในการสะสมอ่ะได้ดีกว่าเพราะมันเป็นระบบเปิดนะครับมันมีลมผ่านเบรกมาระบายความร้อนดีกว่านะครับเป็นระบบเปิดนะครับความแม่นยำในการเบรกนะสูงกว่านะครับ ซ่อมบำรุงง่ายกว่านะครับได้ง่ายกว่าดรัมเบรกนะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียมันก็มีข้อเสียมันก็คือด้วยความที่มันเป็นระบบเปิดเนี่ยบางทีเราเบรกหรือว่ามีเศษหินเศษฝุ่นอะไรไปเกาะ ที่จานแล้วเรากดเบรกเนี่ยมันทำให้ผ้าเบรกของเราเนี่ย หมดนะครับหมดไวกว่าดรัมเบรกสึกเร็วกว่านะครับ ด้วยการที่มันเบรกได้ดีกว่านะครับมันก็จะสึกเร็วกว่านะครับ แล้วก็การบำรุงรักษาค่อนข้างที่จะแพงกว่านะครับ แพงกว่าตัวดรัมเบรกนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่ว่ามันมีความสวยงามมากกว่าแล้วก็มันยังพัฒนาไปได้อีกนะครับในอนาคตนะครับสำหรับดิสเบรกนะครับทีนี้ อันไหนมันเบรกดีกว่ากันมันก็ผมสำหรับผมมองว่ามันพอๆกันนะครับอยู่ที่การใช้งานผมเคยใช้รถรุ่นเก่าๆมาที่มันเป็นข้างหน้าเป็นดรัมข้างหลังเป็นดรัมนะครับ คือรถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ข้างหน้าจะเป็นดิสนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นดรัมหรือเป็นดิสก็แล้วแต่รุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็มองว่าการใช้งานไม่ต่างกันขึ้นอยู่กับทักษะการขี่แล้วก็สติของคนขี่นะครับถ้าคุณต่อให้คุณใช้ดิสเบรก8ตัวอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังแต่ถ้าคุณขี่ประมาทยังไงมันก็อุบัติเหตุมันก็เกิดครับซึ่งผมมองว่ามันไม่มีผลแล้วอีกอย่างหนึ่ง PCX เนี่ย ดิสหลังก็จริงนะครับ แต่ว่า ABS นั้นอ่ะมันมีแค่ดิสหน้านะครับ ถ้าคุณลองไปกำเบรกหลังแบบ กำแบบมิดอ่ะยังไงล้อมันก็ตายนะครับ แล้วมันก็ปัดอยู่ดีนะครับ ซึ่ง ผมมองว่ามันไม่ต่างกันสำหรับผมนะ แต่คนอื่นอาจจะต่างก็ไม่รู้อันนี้มันก็แล้วแต่ประสบการณ์การใช้งานแล้วก็ทักษะ skill ของแต่ละคนนะครับสำหรับผมส่วนตัวมองว่าไม่ต่างนะครับ คือเอาที่เราชอบนะครับ เอาที่เราไหวเอาที่เราทุนเรามีนะครับ ผมก็ใช้มาก็ไม่เคยเกิดปัญหาอะไรนะครับ ที่เป็นดรัมเบรกตัวนี้นะครับ ไม่ได้ไปใช้ตัว ABS อย่างไร คือพูดง่ายๆว่าถ้า PCX อ่ะ เป็น ABS ทั้งหน้าและหลังอ่ะผมจะเอานะครับ แต่ทีนี้มัน ABS แค่ข้างหน้าข้างหลังมันเป็นดิสมา ผมก็เลยเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมก็เคยขี่มาแล้วมันก็ไม่ได้ดีอะไร คือไปเบรกแรงๆกับล้อตายอยู่ดีนะครับ ดิสเบรกหลังนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้มาให้สาระความรู้กับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามมีข้อสงสัยอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ด้านใต้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันหน้าวันหลังผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ